ก็โอเคก็สวัสดีครับผมบิ๊ก RB นะครับผมวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไป งานมาริยะฉลองครบรอบ10 ปีกันวันนี้จัดเต็มมากเลยชุดคอสเพลย์ที่ผมแต่งเนี่ยจัดเต็มมากเลยครับผมนี่ดูนะ ทั้งตัวนะนี่นะครับโอ้โหมีชุดชูเลต้ามีไอถุงมือแบ็กซันนะฮะแล้วก็นี่ครับผมของคุโรสกิอิชิโกะพระเอกบลีดนะฮะแล้วก็นี่ครับผมเชนซอลอาเนีย เนี่ยเหมือนได้รูปไหมล่ะเนี่ยผมพูดยังไงทำอย่างนั้นครับผม ไม่มีโกหกแน่นอนนะฮะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาดู reaction ของคนในงานนะครับผมแล้วถามเขาว่ารู้สึกยังไงที่เห็นคนแต่งคอสเพลย์ชุดนี้ ไปดูกันครับไป let's go เดี๋ยวนี้เข้างานก่อนแล้วกันเดี๋ยววันนี้เราจะมาดู reaction นะครับผมเมื่อกี้ไม่มีคนถ่ายรูปไป 2-3 คนและ 2-3 กลุ่มแล้ว ตอนนี้เหมือนคนตาบอดตอนนี้ โอเคนะครับผม ขอถอดหน้ากากกันนะไม่ไหวแล้วกลัวหายใจไม่ออก วันนี้ ก็เดินเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวต้อง <laughs> เดินไปแล้วก็คำข้างหน้าไปเดี๋ยวไปหาพี่เทมกันฮะพี่เทมมาบ่อยรู้นะผมไม่ได้ตามไม่ค่อยได้ตามในช่วงนี้ จะถามว่าเห็นชุดนี้แล้วเป็นยังไง
จะพูดไงดีไม่รู้เลยงานที่ผมมาครั้งแรกผมตื่นเต้นมากเลย
เห็นชุดผมแล้วเป็นยังไงฮะ
อะไรนะครับ
เห็นชุดผมแล้วเป็นยังไง
แปลกตาดีครับ ก็รู้สึกแปลกตาดีครับก็คือแปลกมากเซซอแมนอาเนีย
ดูดีมีชุดอะไรบ้าง
โอ้โหมองล่างในล่างเดียว my god สุดยอดเลยครับ
ไม่ค่อยได้ยินนะ
เห็นชุดนี้แล้วรู้สึกเป็นยังไง
รู้สึกแปลกๆครับแต่ก็ดูเท่ดีนะครับ
อ๋อฮะ
มันแบบ มันดูแปลกตา แต่ว่าพอมองดีๆมันก็ดูเท่นะ
คิดว่ายังไงเหรอ
ลมมิก
มันก็โอเคตรงแต่ว่ามีความงงๆนิดนึงแบบรู้สึกเหมือนว่าแบบท่อนล่างนี่มันอิจิโกะหรือเปล่านะ
ใช่ใช่ใช่อิจิโกะ
แล้วข้างบนก็เป็นหัวเชนซอแมนก็เลยแบบเอ๊ะ แล้วก็มีน้องอันเนียอีกด้วยครบเครื่องมากเลยนะอะไรเป็นแรงบันดาลใจนะทำไมถึงแต่งอันนี้มานี้
อยาก mix เฉย
ลีดา เป็นไงเราคิดว่าไงมีคนเขาว่าไงบ้าง คนเขาว่าไงบ้าง
ปกติ
ปกติดี
ดี
แต่เราไม่ปกติ แต่ตัวเราไม่ปกติไม่ได้หมายถึงนี่หมายถึงนี่ ไม่ปกติ
โอเคขอบคุณครับเห็นชุดนี้แล้วเป็นยังไงครับ
อ๋อผมเห็นชุดนี้แล้วผมแบบว่าเฮ้ยโคตรแปลกประหลาดเลยมันคือการ mix ครับมันคือแบบว่ารวมมิตรทุกอย่างอะ จักรวาลมันแบบว่า มัน Doctor Strange แบบว่า มันเกินความควบคุมไปแล้วอะทุกอย่างมันเกินความควบคุมไปแล้วมันแบบ อย่างเงี้ยครับ
Things just got out of hand.
เห็นชุดนี้แล้วเป็นยังไงครับ
อ๋อรู้สึก deep dark มากเลยครับ
อะไรนะ
รู้สึก deep dark มากเลยครับ
เหรอแค่นี้เหรอ
แค่นี้เลยครับ
โอเคครับผมเห็นชุดนี้แล้วเป็นยังไงครับ
เฮ้ยเท่เท่ครับเท่แบบ
อ๋อ
ดุดันแบบดุดันไม่เกรงใจใคร
พี่กิตโทนต้องมาแล้ว
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่
เห็นชุดนี้แล้วเป็นไงฮะ
ดูเท่แล้วก็สะดุดตามากค่ะ
แค่นี้ใช่ไหมแค่นี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับขอบคุณครับ ขอถามหน่อยฮะขอถามหน่อย
ครับผม
เห็นชุดนี้แล้วเป็นไงฮะ
หลายตัวมารวมฟิวชั่นกันมากเลยครับตอน
ใช่ฮะ คุณรู้ป่าวว่าตัวมีตัวอะไรบ้าง
มีเชนซออาเนียแล้วก็ ตูเลต้าครับ
ตูเลต้า
แล้วก็อีกตัวหนึ่ง
ในบีดอะพระเอก
อ๋ออิจิโกะเหรอครับ
ใช่แล้วถุงมือ
ครับผม ถุงมือ
ถุงมือ
รีบอร์ดครับ
ไม่ใช่มาจากโทคุซัตสึ
อ๋อ
ที่ออกล่าสุดอะอะไรแบ็คๆสักอย่าง
อ๋อครับผม
คาเมเดอร์แบ็คอะ
อ๋อ
แบ็คซันอะ
แบ็คซันอ๋อครับผม
เห็นชุดนี้แล้วเป็นยังไงฮะ
รู้สึกว่า ทำออกมาแล้วก็ได้ผลตอบรับที่ดีมาก
แล้วคุณแต่งคาเมเดอร์ไฟคุณร้องเพลงไฟได้ป่ะลองผมร้องให้ฟัง ฮิโรกาลูยูโนนากา Can you feel เห็นชุดนี้แล้วรู้สึกยังไงครับผม แปลกดีเนาะ
เอาชื่อสองตัวมารวมตัวกันแล้ว
ในสองตัวฮะ
หัวแบบอาเรียแต่อันนี้เป็นแบบเจนซอผมก็เลยเรียกว่า
แล้วอันล่างอะฮะอันล่างอะ
ว่าไม่แน่ใจผมไม่แน่ใจ
บีดอะ
อ๋อบีดรวมชื่อเลยครับ
ครับ
ชื่ออะไรนะดาชื่ออะไรนะ
เชนเนีย
ใช่เชนเนียครับ
เอาละครับจบคลิปเพียงเท่านี้ละกันนะครับผมก็จบแค่นี้แหละไม่ไหวแล้วนะครับผมถ้าใครชอบนะฮะก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมสมัคร YouTube Membership แล้วก็ กด donate ที่ Super Thanks รวมถึงบัญชีธนาคารใต้ description ด้านล่างนะครับผม See you again next video แล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันครับในคลิปต่อไปแล้วเจอกันเย้ เฮ้